เจ้าลืมสิ้นผู้บ่าวนาเมืองหนองบัว
รุ่นนี้เจ็ดสิบบวกครับดูครับทีมงานตีหนู
ข่าวว่าครัวบ่าวครูเป็นคู่ใจ
ดูครับมีแต่ตากับตานะครับ จะได้หรือเปล่าครับเห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วพี่น้อง
ลืมเห็ดขม อยู่คาปากลุงไกล
นะครับจะได้หรือไม่ได้นะครับ
ไปกินไก่ เค เอฟ ซี
ดูนะครับ
ที่ขาปู สักกะว่าหน้าหนาวสาวลวงลอ
ดูนะครับดูนะครับ จะได้หรือไม่ได้นะครับ
ลืมแล้วบ่ฟักแตงแกงขัวหน
จะได้หรือไม่ได้นะครับดูให้ดี
ู บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟู คอยรับหนูคืนห้องมาท่องสักกะวา
แม่มันออกปากแล้ววะ นี่นี่ เอาครับดูครับดูดู ดูนะครับดูนะครับ ดูนี่นะพ่อใหญ่อยู่นี่นะ อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีครับอยู่ดีครับดูครับดู
เจ้าลืมสิ้นผู้บ่าวนาเมืองหนองบัว
ได้หรือไม่ได้นะครับ ได้หรือไม่ได้นะครับ
ข่าวว่าครัวบ่าวครูเป็นคู่ใจ
โอ้ ดูทีมงานนะครับทีมงาน
ลืมเห็ดขม อยู่คาปากลุงไกล
ดูทีมงานนะครับ
ไปกิน
ดูทีมงานนะครับดูทีมงาน
ไก่เค
ลูกมัน ลูกหนูพุก ดูครับดูทีมงานครับทีมงาน อ๋ออาวุธครับจับฟางไว้เรียบร้อย นี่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 พุกเอ้ เอ้เต็มเต็มเอาเอาได้ปะ เอาเอาดูครับดูจะได้หรือเปล่าครับ ดูนะครับใครจะได้นะครับใครจะได้นะครับ ใครจะได้นะครับ เอ๊ ได้ครับหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม เอาโชว์หน่อยตาโชว์หน่อยนี่ เออ